อยากดูหน้ามั่ง เฮ้ย เอ้า
รอ
ฝันใจท้องแล้วแม่จ๋า
วันทา
วันทาธนาเวที
ท่านหน้าไป คืนนั้นนะสิ
ไม่มีอะไร
มาเห็นพอดี
ไม่มีอะไร
อยู่ที่นาวาไม่เดี๋ยวมึงก็ร้อง
เอ้มึงอะร้อนตัวนั้นน่ะ
ร้อนตัวแล้วมึงร้องทุกงาน
กู กำลังจะช่วยมึงนะ
มึงจะช่วยอะไรมึงก็ขวัญใจท้องแล้วขึ้นมาก็เหมือนแล้ว
ก็ไอ้ฝันมันไม่ได้มากูก็เลยร้องว่าฝันใจท้องแล้วแม่จ๋าเดี๋ยวเขาถามหาไอ้ไฟ
อ๋อจะช่วย
เออ
อ๋อโทษไม่รู้
มึงอะร้อนตัวแล้วชีวิตมึงอะ
ขอโทษ
ดำดง เจ้ามาตามหาข้าทำไม
อ้าวก็เป็นแฟน
ใครเป็นแฟนเจ้า ข้าเนี่ยนะเป็นแฟนเจ้า คงจะไม่ใช่หรอก เจ้ามีสิ่งใดเป็นเครื่องยืนยันว่าข้าคือคนรักของเจ้า
ก็บอก
ฮะ นี่มันแหวนของข้านี่
เชื่อ
ว้าว อุทัยธานี ที่นี้ มีสิงโต เอามึงไม่เจอมึงไม่เด็กว่ะ
กูจะต้องตกใจอะไรก่อนระหว่างมึงร้องคนละเพลงกับอุทัยธานีมีสิงโต มึงไปรู้จักไหนอุทัยธานีมีสิงโต
มีจริงกูไปดูมา
มีที่ไหนไม่มี สิงโตที่ไหน ไม่มีอุทัยธานีเขาไม่มีสิงโต
ฝัน
อุทัยธานีเนี่ยมึงเรียนมั่งตั้งใจเรียนมั่งประวัติศาสตร์เนี่ยเดี๋ยวกูจะบอกให้ฟังอุทัยธานีประวัติศาสตร์อุทัยธานีเขาไม่ได้มีสิงโตที่มันไปขึ้นหน้าขึ้นตาอุทัยธานีประวัติเขาก็คือชาละวันกับไก่ทอง โง่
เออ
เรียนมั่งเรียนเยอะๆ
เออว่ะ เออ
ได้ไหม
ดำดง
มา
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เอา
เด็กก็ไม่เว้นมึงเนี่ย
มา
ใจร้อนจริงเลย
โอ้โห
เอาเว้ยเอาแน่เฮ้ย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 
เฮ้ยอย่าลูกเอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
มา
เอาแล้วเรื่องใหญ่แล้ว
โอ้ย ไม่เอา
เรื่องใหญ่แล้ว
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
ใจ
เอาลองปล่อยดิลองปล่อยดิ
ไม่ไปเว้ย
อ้าว
อ้าว นึกว่าจะแน่
ดำดง
ตุพี่กูเอง
เจ้าไปเอาแหวนวงนี้มาจากไหน
เก็บเอ้ย เธอเป็นคนให้อ่ะ
ใครให้
เธอเป็นคนให้เรา
ฉันไม่เคยให้เธอไว้นะดำดง
เอาไม่ให้แล้วมันจะอยู่นี่ได้ยังไงอ่ะ
ก็ข้าถึงถามไง
ก็วันนั้น
ว่าเจ้าเอามาจากไหน
ก็เป็นคนให้มา
แหวนวงนี้มันเป็นของปลอม
ก็เป็นคน